ปลาเกาะใหม่นะครับ
ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ fish นะครับ
เป็นกล่องนะตกใจมากเอ้ยแล้วตรงนั้นเป็นกล่องอะไรอะกล่องของขวัญเหรอ มีกล่องของขวัญอยู่ตรงนู้นนะครับเก็บได้ไหมโหพื้นก็ลื่นเหลือเกินโอ้เหมือนจะเก็บไม่ได้นะครับ
ตอนนี้เราก็เข้าแบบ fish แล้วนะครับ
มันน่าจะเป็น prop เฉยๆนะ นึกว่าจะมีแจกของขวัญอุตส่าห์ดีใจ
ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับก็จะเข้าได้
ปลาอะไรวะเนี่ย-60 progress โอ้โหปลาเกาะนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยดุนะครับว่ายช้ามากดูดิเดี๋ยวตกสักนิดสักหน่อยนะออโรราอุตส่าห์มาขอดูหน้าตาปลาเกาะใหม่หน่อยนะ
แล้วก็กดตอนเข้าหน้าเกม เน็ตผมก็จะช้านิดนึงนะครับ
ยังไงเราก็ต้องรีบไปทำเบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกตื่น โอ้ชื่อ
ครั้งนี้เราก็จะมา
Mythic Fish เอ๊ะเดี๋ยวปลาตัวนี้เรามีแล้วนี่หว่าก็ไม่ใช่ปลาใหม่อะไรนี่ไปดีกว่า
สอนทำเป็นทางด้านของเบ็ด
ตรงนี้เหมือนจะมีถังออกซิเจนขายนะครับ เป็น basic oxygen tank นะมีแบบ advance ไหมน้อง
ไม่ใช่สิ เบ็ดตรีศูลนะครับ
พอดีพี่แบบพี่รวยอะพี่ฟาร์มมาอ่ะเอาเป็น basic ไปก่อนแล้วกันนะ
เนี่ยผม เดี๋ยว
เพราะว่าต้องเผื่อเงินไว้นะครับ
แป๊บนึง ผมจะเปิด
ได้ข่าวว่าเบ็ดใหม่ใช้เงินเยอะมากถ้าเราเผลอซื้อของมั่วซั่วเนี่ยเดี๋ยวเงินไม่พอนะโอ้โหเบ็ดนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย25,000เองอะอยากหยิบมากเลยอะพี่ลดให้หน่อยได้ไหมครับเหลือสัก500ได้ไหมโอเคล้อเล่นอ๋อนี่ไงถัง advance อยู่ตรงนี้สินะอ๋อตรงนี้เป็นจุด
โชว์เบ็ดให้ดูนะครับเบ็ดอันนี้ สีอันนี้นะครับ ผมจะมาสอนอันนี้นะครับ
refill station นะครับสามารถมาเติมแก๊สได้ที่นี่แสดงว่าถังพวกนี้มันมีแก๊สหมดด้วยนะเนี่ย
พอดีนะครับพอดีผมเล่นในคอมผมไม่ค่อยถนัดเล่นในคอม
ออกซิเจนนะครับแล้วคนนี้คืออะไรเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวขอ save จุดเกิดไว้ที่นี่ก่อนเลย
แล้วก็มาซื้อเรือกันนะครับ
เผื่อตกเขาตายและก็ดูเหมือนว่าอัปเดตนี้จะมี glider ใหม่ด้วยนะครับ เป็น glider ที่ล่อนได้ไกลมาก เดี๋ยวเราลองเดินสำรวจไปด้วยกันครับพร้อมกันเลยพี่ก็เข้าครั้งแรกนี่แหละคุยไปเรื่อยอะเกาะนี้ดูเหมือนจะเป็นเทือกเขาเลยนะครับ
แต่คนที่มีเรือช้าก็ไป ช้านิดหน่อยนะครับผมมีเจ็ตสกี
มีบันไดให้ตลอดการเดินทาง ดีเหมือนกัน จะได้ไม่หลง ปกติเป็นคนชอบหลงทางนะครับ ถ้าไม่มีลูกนี่คือหลงตลอด แต่คลิปนี้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนเบ็ดใหม่พ่อต้องได้ก่อนลูกปกติลูกจะได้เบ็ดใหม่ก่อนพี่ตลอดนะครับ
ก็ขี่เรือไปแล้วนะ มันจะมีชื่ออยู่นะครับเป็นสีเขียวๆ
สงสัยต้องจัดกันหน่อยแล้วอะคลิปนี้เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะ
แต่ว่ามันอยู่คนละฝั่ง
อันนี้หินอะไร
ผมก็ขอลดเสียงนิดหน่อยนะครับ
เหมือนเป็นปริศนาบางอย่างของสถานที่แห่งนี้
ประมาณนี้
ว้าว ลึกลับ โอเค เดินสำรวจประมาณนี้พอนะครับ เดี๋ยวพี่จะเริ่มทำเบ็ดเลยแล้วกันไม่งั้นเนี่ยลูกตื่นก่อนแน่นอนซึ่งเบ็ดใหม่ที่เรากำลังจะทำตอนนี้มีชื่อว่า Heaven Lock นะครับเบ็ดแห่งสวงสวรรค์
แล้วผมก็ขับเรือไป มันอยู่แถวๆฝั่งนี้นะครับ สีเขียวนี่เกาะซันสโตนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษอะ
เขาบอกว่าเป็นเบ็ดที่เทพที่สุดนะตอนนี้นะพี่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเทพยังไง
ชื่อก็จะสีเขียวแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยครับลุยอันดับแรกนะ
ก็ขอโทษด้วยนะครับเสียงผม
เมื่อกี้เราเห็นหินสีฟ้าที่ถูกน้ำแข็งแช่อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราต้องขึ้นไปซื้อ pickaxe
เราก็ไปกันเลยนะครับ
เพื่อทุบน้ำแข็งจากนั้นเราก็จะสามารถซื้อหินสีฟ้าอันนั้นได้ ซึ่งในคลิปนี้น้องๆอาจจะเห็นพี่เดินวนไปวนมานะครับเนื่องจากว่าพี่หลง
ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนวิธี ปลดล็อกห้อง
โอเค หลักๆเขาบอกว่าให้เดินตามพี่ไปนะครับเดินพวกบันไดอะไรเงี้ย
ซื้อเบ็ดนะครับ
น่าจะไม่ยาก
มานานมากแล้วก็เลยรู้สึกเหนื่อยเราก็ตรงมาตรงนี้นะครับ
คลิปนี้รีบอร์นตกใจแน่ โหบรรยากาศรอบๆนี่คือดีมากๆเลยนะออกแบบเกาะมาได้สวยจัดให้อารมณ์เหมือนนักตกปลาที่ชอบปีนเขาตอนนี้เราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆครับโอ้ทางไกลมาก
ก็ต้องขอโทษด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ผมมาพากใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้นั้น เสียงมันเบาเกินไปเพราะว่าผม
โอ้ตรงนี้เหมือนจะเป็นพื้นที่ใหม่แล้วนะครับ
ขึ้นบันไดไม่ค่อยเป็นนะครับในคอม
เราเรียนรู้ location ใหม่แล้ว แล้วก็เหมือนจะมีหลอดอ๋อโอเค เข้าใจแล้วนะ พอพ้นบันไดตรงนี้ไปจะเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่ที่มีอากาศเบาบางนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของอุณหภูมิด้วยหลอดสีส้มนี่น่าจะเป็นอุณหภูมิร่างกายของเรา 36 องศาส่วนหลอดสีเทานี่ออกซิเจนแน่นอนใส่แป๊บ
แล้วพอเราขึ้นมาได้นะครับ พอเราขึ้นมาได้แล้วก็ตรงไป
โอเคถังออกซิเจนตอนนี้
นะครับท่านผู้ชม
มีอยู่ 20% นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เรารีบขึ้นไปก่อน เผื่อจะมีจุดเติมนะ เติมถัง เติมถัง จังหวะนี้ต้องใส่ถังแล้วครับโอเค
แล้วเราก็
มาถึงตรงนี้เขาบอกว่ามันจะมีทางแยก 2 ทางนะ ให้เรามาทางซ้ายจะเจอแคมป์นะ
ต้องซื้อเป็นทางด้านของหิน
แล้วก็มีถัง refill ตรงนี้
enchant 5 อันนะครับ
refill ให้เต็มก่อนครับแล้วก็นี่ครับผม pickaxe วางอยู่ตรงนี้ในราคา
ให้เรากดมาตรงนี้นะครับ
5,000 ซื้อเลย โอเคครับ โอ้ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย
นี่นะครับ
beginner oxygen tank เหรอ ไว้ก่อนแล้วกันครับ เรามีแล้ว เรามีถังน้อยอยู่แล้วก็ตอนนี้เราได้
แล้วเราก็กดตรงนี้ต่อ
pickaxe มาแล้วนะครับ นี่
นะครับ แต่ว่าผม
ได้เวลา Minecraft
มีเบ็ดตรีศูลอยู่แล้ว
หยอกหยอกตรงนี้มีน้ำแข็งกั้นอยู่ไม่รู้เพราะอะไร แต่เราต้องขุดแล้วล่ะ
ก็จะไม่ซื้อนะครับ
เฮ้ย เริ่มมีรอยร้าว โอ้โห สมจริง โอ้โห รอยร้าวสมจริงมาก ขุดไป ขุดไป อากาศก็เบาบางนะครับขุดไปครับทางเข้าได้ยังอีก
ผมก็กลับไปที่เรือนะครับ
โอเค จาก map ตกปลากลายเป็นสำรวจเทือกเขา
แล้วเราก็
อ่ะ น่าจะเข้าได้แล้ว มีคันโยกอยู่ตรงนี้นะน้ำแข็งเกาะนิดหน่อยนะครับ
ทำการนั่งเรือมา
น้ำแข็งกำลังค่อยๆละลาย ไม่รู้ว่าเป็นคันโยกอะไรนะครับแต่ในเมื่อมาถึงแล้วก็โยกเข้าสักหน่อย
บริเวณ จุด เกาะไอ้นี่นะครับ
อุ้ย cutscene
หินไอ้เนี่ย
ท่าโยก ต่อไปเดี๋ยวพี่จะลงไปขุดหินสีฟ้าก่อนนะครับ
รูปปั้นไอ้เนี่ยตรงเนี้ยครับ
เดี๋ยว warp ไปเลยเพราะว่าเรา save จุดเกิดไว้ข้างล่างแล้วคือว่าเบ็ดอันนี้เหมือนจะต้อง
เนี่ยอยู่บนหัวผมครับ รูปปั้นที่มีอิทธิพล
ใช้หินนะครับ หลายๆสีในการปลดล็อก
นะครับก่อนนี้
คล้ายๆกับการปลดล็อกห้อง craft คลิปก่อนนั่นแหละแต่นี่เป็นหินของเกาะใหม่
แล้ว พอเรามาถึงเกาะนี้
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราเคยเจอหินสีฟ้านั่นแล้วนะครับ
ก็ให้เรา
นี่ตรงนี้มีไอ้หนุ่มที่นั่งเฝ้าอยู่ขอขุดแล้วนะ
เลี้ยวไปจนกว่าจะเจอ
มีเสียง เรียบร้อยครับ Blue Energy Crystal ซื้อเลยอ๋อไม่ต้องซื้อเหรอ
หินอันนั้นนะครับ
เก็บได้เลย โอ้โหดีเลยครับ ประหยัดตังค์นึกว่าต้องซื้อนะเนี่ย แหม เข้าใจผิดโอเค
จำไม่ได้ว่าทางมันต้องไปตรงไหนถึงจะเจอหินอันใหญ่นะครับ
จากนั้นเราก็กลับไปข้างบนครับหินเม็ดต่อๆไปน่าจะต้องอยู่ข้างบนหมดเลย ขอเติมแก๊สนิดนึงตอนนี้ยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมินิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเล่นไปก่อนเดี๋ยวรู้เอง
เราเจอหินอันใหญ่ที่มันใหญ่เป็น ไอ้นี่นะครับ
โอ้ แล้วก็ตรงนี้มีบ่อด้วยนะ
ใหญ่เหมือนเสาครับ
ขอแวะนิดนึงได้ไหมอ่ะ นิดเดียวนิดเดียว
แต่ตอนนี้ผมจำไม่ได้
คือแบบ วิญญาณนักตกปลามันเข้าสิงว่ะ
ว่ามันอยู่บริเวณไหนนะครับ
สักหน่อยนะครับสักหน่อยปลาอะไรวะเนี่ย สีน้ำเงินน้ำเงิน อึ๊บ โอ้ เป็นIcy Tuna นะครับ อันนี้เป็นปลาสายพันธุ์ใหม่เลยที่เพิ่งได้ แสดงว่าเป็นปลาพื้นเมืองของเกาะนี้ โอเค เดี๋ยวแวะมาใหม่ อ๋อ เวลาเราหนาวเราต้องมาผิงไฟครับ เติมหลอดสีส้ม โอเค ตอนนี้เราได้เป็นหินสีฟ้ามาเม็ดเดียวนะครับ ต่อไปจะเป็นหินสีเขียวนะซึ่งหินสีเขียวเนี่ยพี่ไปดูมาแล้วครับ
ถ้าเกิดเจอคล้ายๆเสา
เขาบอกว่ามันไปทางนู้น
นี่ไงผมเจอแล้ว
ต้องรีบหน่อยนะเนี่ย อุณหภูมิลดตลอดเลยอะไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ก็ให้
หนาวมั้ง โอเค เขาบอกให้เดินเข้าไปตรงนี้นะครับ
ทุกคนนะครับเลี้ยวมาบริเวณนี้
แล้วเราจะเจอกับนี่ มาแอบอยู่นี่เอง หาตั้งนาน คุยไปนะ คุยไป เรียบร้อยได้แล้วครับหินสีเขียว
สักแป๊บหนึ่งนะครับ
Green Energy Crystal นะครับนี่
แล้วทุกคนก็จะเจอกับทุ่นนะครับ
2 เม็ดแล้ว 2 เม็ดแล้วไปเม็ดต่อไปเลย ต่อไปนะครับ
ให้สังเกตบริเวณใต้น้ำด้วยนะครับจะมีปะการังอยู่
เป็นหินสีเหลืองซึ่งเมื่อกี้เราเจอตรงนี้แล้วนะครับ จุด craft เบ็ดอะไรไม่รู้แต่เดี๋ยวค่อยมาทำ
แล้วคุณก็ต้องใช้อุปกรณ์ดำน้ำนะครับ
จากนั้นให้เราเดินเลยมาเรื่อยๆหินสีเหลืองจะอยู่ตรงไหนวะนะครับ
ผมใช้เป็นแบบ 15,000นะครับ มีแบบ 3,000 กับแบบ 15,000
ตามทางไปก่อน พอเดินมาถึงแล้วเจอสะพานแบบนี้นะครับให้เราเข้าไปตรงซอกนี้
แล้วพอเราเสร็จปุ๊บ
และจะมีโทเทมขายอยู่
เราก็ ลงไปเลยนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นโทเทมหิมะถล่มนะครับ ซึ่งเมื่อกี้พี่เห็นว่ามันมีหิมะถล่มลงมาอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะยังไม่ซื้อก่อน เดี๋ยวขอเดินไปดูหินสีเหลืองก่อนนะว่าเก็บได้หรือเปล่าเพราะว่าหินสีเหลืองเนี่ยจะเก็บได้ก็ต่อเมื่อมีหิมะถล่มนะครับ
แล้วเราก็ตรงลงไปนะครับ
อ่ะรีบไปเลย ตายก่อน โอเคครับ ตอนนี้ พี่น่าจะเจอจุดที่หินสีเหลืองมันอยู่แล้ว มันอยู่ตรงนั้นครับแต่ทีนี้เนี่ยมันต้องใช้หิมะถล่ม
มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ
ซึ่งมันยังไม่ถล่มครับ เมื่อกี้พี่อาจจะตาฝาดไป เราต้องกลับไปซื้อโทเทมก่อน แล้วตอนนี้ <laughs> เรากำลังจะตาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดไปตอนที่ซื้อโทเทมเลยแล้วกันนะ น้องๆ ดูให้สนุกโอ้ย จุดสำหรับหินสีเหลืองก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่จำไว้จำไว้เผื่อใครมาทำตามพี่นะ
พอเราลงมาแล้วเจอป้ายบริเวณข้างๆแบบนี้นะครับ
งงแน่นอน
ก็ให้ตรงไปนะครับ
คือคลิปนี้ไม่ได้สอนนะครับจะมาทำไว้ให้ขิงลูกเฉยๆแต่ถ้าเกิดใครจะทำตามพี่ก็ยินดีครับ
ระวังทุ่นระเบิดด้วยนะครับถ้าเกิดเราไปชน มันจะระเบิดนะครับ
ตรงนี้นะ เรามายืนตรงนี้แล้วเราจะเห็นต้นไม้ข้างล่างนะครับ ซึ่งเมื่อกี้พี่ไปซื้อไอ้นี่มาแล้ว โทเทมหิมะถล่ม นี่นะครับผมโทเทมหิมะถล่มคือหินสีเหลืองเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนที่หิมะถล่มเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถล่มเลยครับ
แล้วพอเราว่ายมาถึงจุดหนึ่งนะครับให้เราสังเกตว่าตรงข้างๆเนี่ย มีตู้คอนเทนเนอร์สีเขียว แล้วพอเราเห็นนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมหินเกิดแล้วโอเค
เราเห็นตู้คอนเทนเนอร์สีตรง
ทีนี้เราก็โดดลงไปเอาครับ
นู่นนะครับ
ได้แล้วนะสีเหลืองครับยาฮู
ก็ให้เรา เลี้ยวมาฝั่งนี้นะครับ
กลับไงเนี่ย เอาจริงคลิปนี้พี่เดินวนหลายรอบมากเลยนะครับ
แล้วเราก็
น้องๆคนไหนดูแล้วรู้สึกว่างงจังเลยอยากจะทำเบ็ดให้ได้เร็วๆเนี่ย
ต้องว่ายน้ำไปนะครับ
แนะนำว่าไปดูช่องอื่น
ฝั่ง นี้นะครับ แล้วพอเราเจอทางขึ้นนะครับ
โอเค ตอนนี้เรามีหิน 3สีนะครับเหลืออีกสีเดียวก็คือน่าจะเป็นสีแดงมั้ง
เราก็ขึ้นไปนะครับ
สีแดงน่าจะต้องขึ้นไปอีกครับนี่เดี๋ยวพี่พาเลย
แล้ว
เราจะงงไปด้วยกัน บอกเลยว่าคลิปนี้เดินขาลากเลยนะ
เราก็พยายามให้
แต่ก็สนุกดีนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะท้าทายพอสมควรเลยสำหรับเบ็ดอันนี้ท้าทายนี่ก็คือ
เราไม่ตายนะครับเพราะถ้าเกิดเราใช้ ถังดำน้ำแบบ 3,000 เนี่ยอาจจะตายได้
ไม่รู้ว่าจะตกเขาตอนไหน และขาดอากาศหายใจตายเมื่อไหร่สุดยอดมากโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่จุดขายโทเทมเมื่อกี้นะครับเพราะเราต้องไปต่อเพื่อหินสีแดง
แล้วเราก็เดินมาหาจุดที่มี กระดูกอยู่นะครับ
เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เอ้ย
เดินไปเรื่อยๆครับกลับมาที่ไอเบ็ดอันนี้เหมือนเดิม
ขอโทษด้วยนะครับ แล้วเราก็
อันนี้รอบที่ 4ที่
เดินมาต่อตรงนี้นะครับเมื่อกี้ก็ขอโทษไปด้วย
5 แล้วมั้งโอเคไปต่อ แล้วก็เดี๋ยวย้ำอีกทีนึงนะครับ โทเทมอยู่ตรงนี้นะ
แล้ว
เนี่ยพอเจอสะพานปุ๊บหันหลังไปนะครับ
เราก็ดำมาจนกว่าจะเจอ
ในซอกนี้มีโทเทมขายอยู่ 150,000 ถ้าเกิดว่าไม่มีหิมะถล่มเนี่ย
แบบนี้นะครับ แล้วเราก็
เก็บหินสีเหลืองไม่ได้นะครับต้องใช้โทเทมนี้นะ
หาจุดที่มันเป็น
โอเค
สุด
ตามนี้
โอ้กะโหลกอันสุดท้ายนะครับ
โอ้โหเดินไกลมากครับ ตอนนี้เดินลึกขึ้นมาที่บริเวณยอดเขาแล้วนะครับยังไม่เห็นหินสีแดงแม้แต่เม็ดเดียว
มันคือกระดูกมันไม่ใช่กระโหลกนะครับ ผมพูดผิด
โอ้ เหมือนเราจะเจอแคมป์ เอาละข้างบนต้องมีแคมป์ให้เราเติมแก๊สแน่ๆ
แล้วพอ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะแคมป์นี้คุ้นๆมันอะโอ้ไม่ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเลือดจะหมดก็รีบขึ้นมานะครับ
ไม่ใช่น่าจะเป็นแคมป์ใหม่ที่เราเพิ่งเจอครั้งแรกนั่นแหละ
แต่นี่ผมแค่
โอ้โห ดีเลยเติมออกซิเจนกันหน่อย
อยากให้มันมี
ผิงไฟนิดนึง หนาวมากหนาวจัดเต็มหลอดแล้วครับ
ทำน้ำเยอะๆเพราะว่ามันต้อง
ตอนนี้เต็มหลอด
เข้าช่องแคบ
แล้วตรงนี้มีเบ็ดราคา 300,000 หรอ Summit Rod status บวก
พอเราลงมาแล้วเราก็ต้องไปตรงฝั่งนู้นนะครับ
speed 15 luck 75 นะโอ้ control เยอะมาก น้ำหนัก 200,000 กิโล แสดงว่าปลาต่อไปนี่น้ำหนักเป็นล้านกิโลอ่ะ
แล้วให้เราสังเกตว่ามีช่องอยู่
โอเคครับ พื้นที่ใหม่ครับผม EP บวก 600
แล้วเราก็เข้าไปในนั้นนะคะ มันจะว่ายน้ำยากๆหน่อย
ชัวร์ละ อันนี้ชัวร์ละยอดเขาแน่นอน หินสีแดงอยู่อีกไม่ไกลครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะ หรือว่าไกลวะ
มันจะว่ายน้ำยากๆมากเลย
ผมเริ่มเหนื่อยแล้วอุ้ย พื้นที่ใหม่อีกแล้วใหม่ในใหม่มีใหม่กว่านี้อีกเหรอ
เพราะมันเป็นทางลึกลับซับซ้อนนะครับ
อ่ะ ดูเหมือนเราจะมาถึง เฮ้ย อะไรวะน่ะโอ้น่ากลัวมาก
แล้วพอเรา
บนฟ้า
ถึงจุดหนึ่งถ้าเกิดเราเจอจุดที่มัน
อุ้ยหนาวมากหนาวมากผิงไฟก่อนว้า
ขึ้นสูงๆนะครับ
รู้สึกดีขึ้นนะครับ มีถังให้เติมไหม
แปลว่าจะใกล้ถึงแล้วนะ
มีเต็มถังครับ โอ้ แล้วนี่เป็นถัง advance หรอ 25,000อุ้ยซื้อเลยดีกว่าซื้อเลยแล้วกันครับของเขาต้องดีแน่ๆเงินเหลือ
แล้ว ก็ เราขึ้นมาปุ๊บ
900,000 แล้วอะเป็นถัง advance ออกซิเจนนะครับ
ก็ให้เราอันแรกที่ผมบอก
โอเคถังดีแน่นอนโอ้ และตรงนี้มี glider advance glider ขายนะ
มาใส่นะครับ แล้วเราก็จะปลด ล็อกห้องตรงนั้น
2,500 เองอะถูกมาก
ครับ
โอ้ ต้องมีแล้วครับไม่มีไม่ได้อันนี้ของจำเป็นมา advance glider นะครับไหนขอลองหน่อยสิโอ้โหร่อนเร็วมากร่อนเร็วมากอุ้ยแล้วนั่นอะไรครับน่ะอ๋อ
ท่านผู้ชม เราต้องใช้อันเนี้ย 5 อัน หรือว่าเท่าไหร่นี่แหละทุกคนก็นับดูได้เลยนะครับ
โอเค รู้แล้วแสดงว่ายอดเขาตรงนี้ต้องเป็นที่อัญเชิญเบ็ดเทพแน่นอนเลยครับชัวร์ชัวร์อันนี้ชัวร์เลยนี่ครับสีต่างๆที่เราได้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงิน
แล้ว เราก็จะปลดล็อก ห้องนั้นแล้วก็สามารถซื้อได้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาคลิปนี้ไปก่อนนะ
สีแดง ต้องเอามาใส่ตรงนี้แน่ๆอันไหนๆก็มาแล้วใส่สีเห
ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชม